สวัสดีนะคะท่านผู้ชมวันนี้ก็อยู่กับช่องน้องมิว channel นะคะ วันนี้แอดก็อยู่ที่กระท่อมสูงนะคะ วันนี้ก็เป็นวันพระด้วยนะคะ วันพระที่ 9 กุมภาพันธ์ 65 นะคะ วันนี้ก็จะมาตามตัวเลขจากคุณยายพัดฝันแม่นนะคะ ฝันก็แม่นให้สูตรคำนวณก็แม่นนะคะ เพราะงวดที่ผ่านมานั้น คุณยายนั้นก็จุดธูปนะคะ คือได้ 3 ตัวโต๊ด2ตัวบนล่างเลยนะคะ ท่านผู้ชม งวดนี้ก็จะมาตามสูตรคำนวณด้วยนะคะท่านผู้ชม สูตรคำนวณของคุณยายพัดนะคะ แต่ก่อนที่จะเข้าไปหาคุณยายพัดนะคะแอดก็ต้องขอฝากช่องน้องมิว channel ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อจะได้มีกำลังใจทำงานนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ คลิปเด็ดๆจากช่องน้องมิว channel นะคะ วันนี้แอดก็มากับทีมงานหลายช่องเลยนะคะ ก็เดี๋ยวเราไปหาคุณยายกันเลยค่ะ ไปกันค่ะ เรามาดูคุณยายนะคะ
คำนวณเสร็จแล้วค่ะคุณยายเสร็จหรือ
เสร็จแล้ว
สูตรคำนวณของ
ยังเนาะค่ะ
ได้ละเก้า
คุณยายนะคะท่านผู้ชม
อ๋อคำนวณเสร็จแล้ว
จ้าได้ละเก้า
ค่ะ สวัสดีค่ะคุณยาย
จ้า
มาตามเลขคำนวณของคุณยายนะคะ
คำนวณแล้วนี่ได้ละเก้า
ได้หลักเก้าแล้วค่ะคุณยาย
ถ้าเอาไปนี่ก็72
คุณยายคำนวณยังไงเนาะค่ะคุณยาย
แต่ไม่เก้า คำนวณ
คุณยายคะ เอาตัวเลขที่ออกไปแล้วใช่ไหมคะที่ถูก
จ้า
เอามาตั้ง
ที่ออกแล้วก็เอามาตั้ง
อ๋อเอามาตั้งแล้วก็คำนวณให้คุณยายเนาะ
จ้าคำนวณเลขแปดมันศูนย์ไม่มีค่าก็เลยชักลงมา แต่อันนี้ก็0 3นี่มันไม่มีค่าก็เลย อันนี้สามเอาลงมา
ค่ะเสร็จแล้ว
จ้ะ
อันนี้ก็สามจ้าได้ละเก้า
เนาะยาย
ค่ะแล้วจับคู่ยังไงคะคุณยาย
จับคู่ยังไงคะคุณยายให้คุณยายจับคู่ให้นะคะ
ถ้า จับคู่ก็เอาอันนี้แบบถ้าเอาแบบสองตัวก็72นี่ อันนี้ก็9 97 92นี่แหละ
ให้คุณยายจับให้เลยค่ะ
จ้ะจับเขียนได้เลยค่ะคุณยายเขียนเรียงเลย
จะเขียนให้เลยนะคะคุณยายสองตัวสามตัว แล้วแต่คุณยายจะจับให้นะคะ
มันจับกับไอ้ถูก มันไม่ถูก
ถูกงวดนี้คุณยาย
สูตรนี้คือบอกใครไม่ได้นะคะ เป็นสูตรลับ
สูตรลับ
ค่ะ ถ้าบอกไปเผื่อท่านผู้ชมจะเอาไป เลียนแบบนะคุณยายเนาะ
เดี๋ยวมันไม่อันนี้
ค่ะ ก็ต้องให้ดูแบบนี้เด้อนะคะท่านผู้ชมเนาะ
ถ้าเอามาข้างล่างก็7 1 2 9
ตาทองล่อครับผมคำนวณเลข
ทีนี้ตั้ง7 สองตัวก็ สองตัวก็72นี่ก็9 7 7 9 9 2นี่มันเยอะ
มันเยอะไม่เป็นไรค่ะคุณยายได้ทั้งสามตัวแล้วก็สองตัวเนาะค่ะเนาะ
มันไม่เยอะละ ก็
เขียนวันที่ให้ด้วยค่ะคุณยายตรงนี้ก็ได้ค่ะวันที่17
วันที่
คุณยายเดี๋ยวดิ
โอ้คุณยายเขียนหนังสือได้
17ค่ะคุณยาย
ว่า 17เนาะ
จ้ะ
17เรียนจบป.4 ใช่ไหมคะคุณยาย
จ้า
เป็นหัวหน้าห้อง
เดี๋ยวหนูเขียนโตอีกเนาะแป๊บหนึ่ง
เก่ง 17 กุมภา
ที่ 17
17 กุมภา
เนาะกุมภา
7
จ้า
ลืม
โอ้
กพ
โอ้
65
65นะคะ
สูตรคำนวณของคุณยาย
นี่นะคะ
คำนวณแบบง่ายๆเนาะคุณยายเนาะ
ง่ายๆ
ง่ายๆแต่ก็ไม่เข้าใจ
แต่มันเข้า ไม่รู้
ค่ะ
ยังไม่รู้เลยทำเข้ามันได้ละเก้า
อย่างเราก็ไม่เข้าใจทำไม่เป็นเนาะ
ใช่
นี่
เราอย่างเราไม่เข้าใจเพราะว่าเราไม่ใช่ นักคำนวณ
ไม่น่าคำนวณ
ที่หลวงพ่อแลโยนให้แต่ใหม่ๆนะตั้งแต่พศ
ค่ะ โอ้
27นู่น
โอ้ลอง
หลวงพ่อเขียนแล้วก็โยนให้
ค่ะ โยนให้แล้ว
ว่าเลขที่มันออกแล้วหลวงพ่อมาคำนวณแบบนี้เลยได้เลขนี้มาจากหลวงพ่อ
คุณยายก็เลยเรียนต่อจากคุณยายคุณ <laughs> หลวงพ่อใช่ไหมคะ
หลวงพ่อ <laughs> พูดผิดพูดอันนี้มันยายเอง
ติดจากคุณยายแล้วค่ะ
ติดจากคุณยาย <laughs> พูดผิดพูดถูกอยู่นี่แหละ หลวงพ่อแหละเขาเอาเลขที่มันออกเขียนแล้วก็เขาโยนให้
ค่ะ
ตอนนั้น
ทำเล่นๆเนาะ
เลยทำตามเนาะ
ทำตามก็เข้าเนาะคุณยาย
ค่ะ
ตอนไหนมันเข้ามันเข้าเนาะตอน 86 68มันเข้า
ค่ะ
จ้ะ
แต่อันนี้ตอนนั้นมันไม่เข้าวะ
อัน
จ้ะ
อัน
งวดเมื่
มันก็มีเข้ามีหลุดแหละคุณยาย
จ้ะ
อกี้ไม่เข้าแต่ว่าก็มีเข้ามีหลุดมี
มีลน
ถูกไม่ถูกค่ะคุณยายเนาะ
จ้ะ
แต่ไม่แน่งวดนี้เนาะ
ค่ะ
ไม่แน่งวดนี้ก็ไม่แน่อาจจะเข้าค่ะ
ละเก้านี่
ถ้าถูกเสมอไปก็เนาะ
ไม่ใช่เทวดาค่ะ
<laughs>
ใช่
<laughs> จะได้บอกถูก
ค่ะ
เทวดาหลวงพ่อมาอยู่
อันนี้
อืม
เอา
อันนี้
อันนี้คือเอา
อันนี้ที่เลขมันออก
ตัวที่ออกไปแล้วแล้วคุณยายก็คำนวณได้มาแบบนี้เนาะคุณยายเนาะ
จ้า
คำนวณได้แบบนี้แต่ทีนี้คุณยายตัดให้ สามตัวแล้วก็สองตัว
จ้า
นี่นะคะ
สองตัว
สามตัวก็679 12 คุณยายเนาะ
จ้าแต่นี้ก็ จ้า
จ้ะ
ก็กลับด้วยนะคะท่านผู้ชมอันนี้
จ้ะ
บางทีมันออกมาตรง772นะ
ไปกลับด้วย จ้ะ
ค่ะ
มันเคยออกอย่างนี้นะ
ค่ะ ก็กลับไว้ด้วยเผื่อไว้นะคะเพราะว่า
ก็กลับกลับเนาะเผื่อ
จะเผื่อไว้ถ้าไม่กลับตับจะแตกอีกค่ะ
จ้ะ
ถ้ามันเข้าก็มันเข้าเลยเลย
จ้ะ
จ้ะ
ถ้าไม่เข้าก็ไม่เข้าเนาะคุณยายเนาะ
จ้า
ก็มีเข้ามีหลุดเป็นเรื่องธรรมดาเนาะยายเนาะ
จ้า
เราก็ไม่ใช่นักแม่นที่ว่าแม่นเนาะยาย
เนาะ <laughs> นักแม่นธรรมดาเนาะ
ค่ะถ้าแม่นเราก็รวยไปแล้วเนาะยาย
จ้า ถ้าแม่นก็รวยแล้ว
ค่ะไม่ต้องมาทำ
ทำแบบนี้
จ้ะ อันนี้คือก็แบ่งปันตัวเลขเนาะยายเนาะ
นี่ก็สูตรหลวงพ่ออะไรเขียนแล้วก็โยนให้ว่า
แบ่งปันแนวทางให้กับ
ค่ะ
หลวงพ่อก็ให้เนาะ
ที
สูตรหลวงปู่
ก็ทีนี้ก็คิดไปคิดมาหลวงพ่อเกณฑ์แบบไหนถ้ามันได้แบบนี้เนาะก็เลยอันนี้ก็เขาว่าเออศูนย์คิดไปคิดมาถ้ามันมีศูนย์แต่ศูนย์ไม่มีค่าว่ะ
ค่ะ จ้ะ
เขาก็ไม่เอาศูนย์เนาะ
จ้ะปู่ก็ไม่
จ้ะ
คิด
ได้บอกเป็นตัวเลขหรอกเนาะยายเนาะ
เขาไม่ได้บอก
ค่ะก็คือเขียนเล่นๆก็โยนให้เนาะ
เขาทำแบบนี้ก็เลยทำตามจ้ะ
คุณยายก็เอามาทำตาม
เขาเขียนอันนี้เองเนี่ยแต่มันเขียวเนาะสีเขียว
จ้ะ
เลขกี่
เขาเขียน
สีจ้ะ
สีเขียวสมัยก่อนเนาะคุณยาย
จ้า สมัยก่อน
พศอะไรนะคะคุณยาย
สี
พศ
เรานั่งว่าพัดว่า
27 นู่นพศ
2527
จ้า
อ๋อก็ตรงกับเลขของคุณยายเลยนะคะเนี่ยตัวนี้ 72
อืม ใช่ 7227เนาะ
จ้ะตรงกับตัวเลขของคุณยายที่คำนวณได้ในงวดวันที่17นี้นะคะ
ไปเอ้ยหน่อยขึ้นมาขึ้นมา
หลวงพ่อแหละคำนวณแล้วก็เขาโยนให้ว่าคิดเขาไม่ได้บอกก็คำนวณไว้แบบนี้แหละ
7227 ค่ะ
จ้ะ
จ้ะ
แล้วก็คิดไปคิดมาหลวงพ่อก็ทำแบบไหนนะได้ถึงได้แบบนี้
จ้ะ
นี้คิดไปคิดมาเขาว่าศูนย์เขาไม่มีค่าเขาไม่เอา
ค่ะ
ไม่เกี่ยวข้องเขาว่า
อืม
นี่ก็เขียนไปเขียนมาก็เหมือนอย่างนี้แหละ
ค่ะอ๋อคุณยายก็เอามาทำตามนะ
จ้า
คุณยายอายุกี่ปีนะคะคุณยาย
<laughs>
66 ปี
เนี่ยก็ในพศ2498
98
2498
อายุเท่าไหร่
พศของคุณยาย
98
2498
2498ก็เท่าไรบ่ 2498 65แล้ว66บ่
เดี๋ยวตรงเดี๋ยว คิดไว้
บอก
เดี๋ยวคำนวณเดี๋ยวคิดดูก่อนคุณยาย
เรียนจบป .4 เนอะค่ะคุณยาย
คิดไว้
จ้า
เป็นหัวหน้าห้องด้วย
เราก็จะเป็นคนหมอด้วยนะ
<laughs> เป็นหัวหน้าห้องพอออก
อาจจะเป็นคุณหมอเรียนเก่งนะคุณยายไหวพริบดีนะคะคุณยาย
4
เราไปเรียน
ตัว
9
ต่อก็เป็นคนหมอ
เล็ก
8 67ค่ะคุณยาย
แหละ
ๆ67บ่
67บ่
จ้ะ67
อ๋อ
67 แล้ว
2498 ใช่ไหม
จ้า
2498อ๋อ
2498 อ๋อก็
2498
67 ปีเนาะ
นั่นว่าก็
จ้า
67 ปี
เซียมซีไปตก
ก็คำนวณได้ก็ใกล้เคียงกับ
เขานี่แหละ ตัวเขานี่
อายุของตัวเองนะคะเพราะว่า79
อืม ค่ะ
เก้า
คุณยายเซียมซีได้ตัวไหนเนาะค่ะ
79 เซียมซีได้เมื่อกี้ก็มันได้6 23
อ๋อได้23บอกคุณยาย
23แล้วก็44 44 มันตกไปข้างล่าง
เขียนไหมเขียนนะ
ค่ะ
เขียนตรงนี้เด้อ 23
จ้ะ
ตัวโยนเตะจาเมนคณะเราทู
44 บ่
44
ไปกับคณะ
44 44ตกไปข้างล่าง
เซียมซี 44ตกไปข้างล่าง
จ้า
มาเลขล่างหรือเปล่าไม่รู้เนาะเบิ้ลเนาะยายเนาะ
เขียน
ไม่รู้
เซียมซี
<laughs> รู้มันเข้าอันไหนไม่รู้
ค่ะ
นี่นะคะ
เดาไปตัว เลขก็เยอะ
เลขเยอะอยู่นะยายเนาะไม่เป็นไรค่ะ
เยอะ
ถ้าท่านใดชอบก็ตามไม่ชอบก็ผ่านได้
ไม่ชอบก็แล้วแต่
ดูเป็นแนวทางไปเนาะ
ค่ะเมื่อเป็นแนวทาง
ก็มันได้อย่างนี้เนาะ
ค่ะ
เขาซิมอันนี้เขาให้เขย่านี่ก็ได้23ทีนี้
ค่ะ
อันนี้เขย่าที่ล่างกับมันตกไปข้างล่างเนาะ
44ตกไปข้างล่างใช่ไหมคะคุณยาย
แต่อันนี้มา ถูกตัวยายเลยมันมา
โอ้
อ๋อ 23
เกือบจะถูกตาเลยนี่
บอก
โอ้23กระเด็นมาโดนยาย
23
23มัน
อ๋อถูกตัว
กระเด็นมา
กระเด็นตัวยาย
ยายเลย โอ้แสดงว่าถูกแน่นอนค่ะคุณยายถูกตัวยายแล้ว
อืม
ซอยายเอาพศอายุเนาะ
เนาะ
เอาภาษาบ่
อ๋อ
67 76
67
อายุของยาย767
67
67
จ้าพศก็98
คุณยายฝันหรือยังคะวันนี้
สอบกลับไป ฮะ
ฝันดีหรือยังคะ
เม่นว่ามาฟันมันลืม
อ๋อฝันแล้วลืมจำไม่ได้
โอ้ฝันแล้วลืม
<laughs> จำไม่ได้
เออ
แต่ตอนเช้าจำได้นะตอนนี้
จ้ะ
นะไป ทำบุญมาลืมหมดเลย
เออทำ เดินไปเดินมาเลยลืมว่าคุณยาย
<laughs> เดินไปเดินมาลืมหมดเลย
ค่ะ
มีงานอะไรคะที่วัดบ้านจบกค่ะคุณยาย
ทำงานไม่ข้าวจี้ข้าว
เข้าที่
อ๋อบุญข้าวจี
จี้เนาะ จ้ะ
อืม
งานข้าวจี้บุญข้าวจี้เขา
จ้ะ จ้า
ลุกตั้งแต่ตี 3ตอนนี้
จ้ะ
คิดอยู่นะ ไปไปมามาลืมหมดเลย
ลืมความฝันหมดเลย
<laughs> ลืมความฝันหมดเลย
จ้ะขอบคุณคุณยายมากนะคะ
จ้า
จ้าขอบคุณคุณ
ค่
จ้า
ยายค่ะ
ะขอบคุณค่ะ
จ้า
จ้าขอบคุณค่ะ
คุณยายขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
จ้า
นี่นะคะท่านผู้ชมอันนี้ก็เป็นตัวเลขสูตรคำนวณของคุณยาย พัดฝันแม่นนะคะ ที่คำนวณออกมานะคะ เลข3ตัวมี679 129นะคะ ส่วนเลข2ตัวนั้นมี72 27 79 97แล้วก็79 97 92 29นะคะ ของงวดวันที่ 17 กุมภาพันธ์ 65 นะคะ ส่วนเลข CMC ที่คุณยาย CMC ได้ก็คือ 23 กับ 44 นะคะ อันนี้ก็แบ่งปันให้เป็นแนวทางนะคะ ชอบก็ตามได้นะคะ ไม่ชอบก็ดูเป็นแนวทางไปเนาะ เพราะว่าเป็นแค่แนวทางที่นำมาแบ่งปันให้กับท่านผู้ชมได้นำไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงกันดูนะคะ ถ้ามีบุญวาสนาร่วมกันอาจจะโชคดีกับตัวเลขของคุณยายก็ได้นะคะท่านผู้ชม ก็ลองพิจารณาดูนะคะ แล้วก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ ก็สุดท้ายนี้นะคะ ก็ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะ พบกันคลิปหน้านะคะ แอดก็จะตามหาตัวเด็ดๆเอามาฝากอีกนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านจงโชคดีนะคะ ถูกหวยร่ำรวยกันทุกๆคนนะคะ เฮงๆรวยๆค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ